จ้า
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นยังไงทางเขาใหญ่ หนาวมากไหม
หนาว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 
โอ้โค้งสุดท้ายแล้ววันนี้เอาไงดีเราคลิปนี้
โค้งสุดท้ายเหรอ
จ้า
ฟันธงเลยอ่ะฟันธงเลยสองชุดพอ
อันนี้ชุดฟันธงนะ จ้า
ครับก็อยากจะให้
ก็
FC ที่ติดตามนะโชคดีปีใหม่กันทุกท่าน
จ้า
ครับผม
ค่ะ
ยังไงก็ เลขคำนวณมันก็มีถูกมีผิด
ใช่ค่ะ
แต่งวดนี้มันก็น่าจะถูกแบบนี้ ถ้าถูกก็ได้ต้อนรับปีใหม่กัน
ค่ะ จ้า
ครับ
จ้า
ก็ FC ที่เดินทางกลับบ้านก็ขอให้โชคดีครับผม
ใช่ค่ะ ให้รวยๆเฮงๆเนาะ
ระมัดระวังเรื่องรถรู้สึกว่ารถจะเยอะเลยสายอีสานบ้านเราเนี่ย
ใช่ค่ะ รถติดมากเลย จ้า
ผมยังไม่ไปไหนเลยยังเกาะอยู่ที่เขาใหญ่เลยยังไม่อยากออกปากช่องเลยรถติด
อย่าเพิ่งไปไหนเลยจ้ะอยู่ก่อน ให้หลังปีใหม่ก่อนเนาะ
แต่พรุ่งนี้คงมีธุระออกอ่ะเดี๋ยวจะลองไปสักแป๊บหนึ่ง
จ้ะ
ครับ
คือคลิปนี้เราจะ
แต่คิดว่าโชค
จ้า
ครับคิดว่าโชคดีครับงวดนี้ยังไงก็ต้องมีโชคให้ FC แหละ
จ้ะ คือหลักหน่วยเนาะ ปักหลักหน่วย
เอาสรุปไปเลยหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยม้วนเดียวจบไปเลยเพราะใกล้เวลาแล้ว
ค่ะ สรุปรวมยอดเลยเนาะ เอา
ครับผม
จ้ะ เอาตามต่อจ้ะ 2 มกราคม
ครับ
68 โค้งสุดท้ายแล้ว
แต่จะ ยกเลิกเลขดับ10หน่วยเอาเลขศูนย์ออกนะเดี๋ยวมาลงในท้ายๆตรงตัวนี้แหละเอามาเดี๋ยวมีช่องเขียนอยู่หรอกไม่เป็นไร
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
ครับครับจะเอาเลขศูนย์ออกเอาเลขศูนย์ออกเอาเลข3ไปใส่แทน
ค่ะ จ้ะ ค่ะ ตามนี้เนาะ
เอามากันไว้เลขศูนย์เพราะทีแรกผมชอบเลขศูนย์แต่ไหนแต่ไรแล้วแหละทีนี้ผมดูสูตรคร่าวๆอยู่
จ้ะ
มันอยู่ในระหว่าง50-50ผมกลัวมันจะดับไม่อยู่
จ้ะ ค่ะ
ครับเดี๋ยวเอาสูตรเต็มร้อยไปใส่เลย
โอเค จ้ะ ตามนั้นค่ะ
ครับ วันนี้วิ่งบนนะครับผมวิ่งบนวิ่ง7หลักหน่วย FC ลุยได้เลย
จ้ะ วิ่งบน7หลักหน่วยจ้ะ
ครับ หลักร้อย2กับ6
หลักร้อย2กับ6ค่ะ
หลัก10 9กับ0
หลัก10 9กับ0จ้ะ
วางชุด2ตัวไปเลยครับ
จ้ะ
97กับ07
97กับ07จ้ะ
ครับแล้วก็มี697
697
แล้วก็มี607
607
297
297
207
207
ครับ แล้วก็วางเลขไม่มา10หน่วย1358เอา0ออก
ค่ะ 1358จ้ะ
ครับผม
ไม่มา
ให้ FC เน้นให้
จ้ะ
FC เน้นไปที่97นะครับผม
อ๋อ ฟันไปที่97จ้า
ครับผม97 697 297เล่นได้เลยครับ
อืมเห็นตังแน่นอนชุดนี้
ครับ ครับแต่ตัวรองก็07อย่าทิ้งนะครับอย่าทิ้งเนี่ยตัวระวังที่กลัวเลยงวดแรกเลย
อืม อืม
แรกๆเลยผมคำนวณออกมาผมก็ชอบ07นะ
จ้ะ
ถึงวันนี้ผมก็ยังให้เปอร์เซ็นต์เท่าๆกันอยู่นะ07กับ97เนี่ย
อืม ค่ะ แต่ก็
แต่ก็ 2ชุดนั่นแหละฟันได้เลยไม่เป็นไร
จ้ะมันก็เน้นสุดแล้วนะสองคู่เองเนาะ
ครับผม2คู่เองไม่มากครับ2ตัวก็4คู่ก็ถือว่าโอเคครับ
จ้ะ ใช่โอเคค่ะคือบนอย่างเดียวเนาะเราก็เล่นง่ายหน่อย
ครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวเลย
จ้ะ ค่ะ แต่ว่าไม่มา10หน่วยก็มีหนึ่งมีสามมีห้ามีแปดเนาะ
ครับผมเอาศูนย์ออก
จ้ะ
เพราะไม่ไว้ใจศูนย์กลัวมันจะมาหลักสิบ
อ๋อ ค่ะ
เพราะว่าเลขหลักผมมันยังมีศูนย์อยู่ในหลักสิบไง
อืม
89023เลขหลักสิบตัวเดิมอ่ะ
อืมจ้ะ
นั่นนะ
อืม
คันที่แรกเลยนะผมวางไว้หลักสิบนะ079แต่ทีนี้7มันดับหลักสิบมันมาได้ก็ได้เฉพาะหลักหน่วยเลข7
จ้ะ อืมค่ะ
ซื้อเลขผมไม่ต้องกลับนะครับซื้อตรงๆเลย
เออเอาตรงๆคือถูกก็เอาหนักๆเลย
ครับ
เนาะเพราะเลขมันน้อยหาง
แต่ถ้า
จ้ะ
FC ไม่มั่นใจกลับไปหน่อยก็ดีเหมือนกัน
อืมพอได้ค่าคืนเนาะ
กลับแต่ผมยังไงผมก็ไม่กลับเพราะว่าผมเคยซื้อมาทีไรมันก็ถ้ามันถูกมันก็ถูกตรงๆเลย
จ้ะ อืมถ้าเข้าคือตรงเลยใช่ไหม
ครับผม
อืมค่ะอู้เลขสวยนะ97เนี่ยรีบไปจับนะ ซื้อไม่ได้ทุกงวดเลยนะ
ครับ น่าจะโดนครึ่งราคานะผมว่านะถ้ารีบซื้อได้รีบซื้อ
คิดว่าน่าจะนะไม่น่าจะละ 100%เลยล่ะเข้าโครงการคนละครึ่งแน่นอน
ครับผม เพราะ โครงการคนละครึ่งมันมาทุกงวดเลย97เนี่ย
ใช่ คือมันไม่รู้มันเป็นอะไรเลขติดเก้าเนี่ยมันจะประมาณนี้
เพราะว่า6
เนาะ
ปีที่ผ่านมานี่รู้สึกว่าเลข9มันจะมาต้อนรับปีใหม่ตลอด
ใช่ ไม่แน่นะงวดนี้น่ะ9779เนี่ยอาจ จะมีเฮ
ครับปีนี้มันก็มา979
อืมจ้ะ
แล้ว ถ้าปี68มันมา97มันก็ไม่มีปัญหามันก็มาได้
จ้ะอืมค่ะ
ถ้า9มามันก็มาหลักสิบนั่นแหละ
อืมค่ะปักหลักให้แล้ว
แต่ถ้ามาหลักหน่วยมันก็ไม่มีคู่แล้วมันก็มี09 09ไม่มาด้วยกัน
อืมจ้ะ
ครับผม
ค่ะ
09ไม่มาด้วยกัน
ฟังให้จบนะ
ครับยังไงก็ให้ FC โชคดีครับผม
ใช่ค่ะถ้ายังไงสงสัยอะไรตามเบอร์โทรได้เนาะปักเบอร์โทรให้เหมือนเดิม
ครับผมกินกังมาเลยครับผมเบอร์โทรโอ้สาวบ้านนาให้ลุงเบอร์ใครไม่รู้ใส่ให้ผมไปอ่ะ
ใช่ค่ะ เหรอเอาเบอร์อะไรทวนให้หน่อย
093
093
141
141
4619
4619จ้ะ
ครับ
อ้าวตามนี้นะเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าใครอยากติดต่อ
ครับชุดสองตัวชุดนี้นะชุดสองตัวชุด97กับ07เนี่ยมันตรงกับเลขล็อกมหารวยนะครับ
อืม ค่ะ มีเฮแน่นอน
ครับผม
ยังชนกันเหมือนเดิม
มีครับมี
ก็ถือว่าฟันธงให้สองคู่เน้นๆก็นั่นแหละ เนาะเอาไปเฮ
ครับครับ
ค่ะถ้า
ผมก็ลงทุนสองชุดนี่แหละครับผมสองตัวแล้วสามตัวผมก็ลงทุนสี่ชุดนี่แหละ
จ้ะไม่ต้องซื้อเยอะหรอกย่ามีดวงยังไงก็ถูกเนาะ ให้เฮง
ครับถูกก็ถูกกับ FC ผิดก็ผิด FC นี่แหละครับผม
ๆค่ะ ให้เฮงๆรับ ปีใหม่ปี68ให้รวยๆทุกคนนั่นแหละเนาะ
ครับผมครับผม
ให้ มีกินมีใช้เอายังไงก็นั่นแหละขอบคุณรักษาสุขภาพนะช่วงนี้อากาศเย็น
ครับเย็นถึงวันที่8นู่นแหละใจจะขาดเลย
ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะเอาโชคดีเฮงๆรวยๆจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า จ้ะ FC เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเซียนปากช่องโค้งสุดท้ายให้ฟังอีกเทียหนึ่งเด้อจ้ะ เพิ่นฟันหลักเนาะค่ะฟันไปที่ วิ่งบน7 7นี่อยู่หลักหน่วยตัวเดียวโคโลเด้อจ้ะหลักร้อยมี2มี6หลัก10มี9มี0จับให้2หางคือ97กับ07แค่นั้นพี่น้อง3ตัว697 607 297และ207จ้า ไม่มาแน่นอนเนาะค่ะ10กับหน่วยเด้อเลขดับเนาะค่ะไม่มาแน่นอนหลัก10และหลักหน่วยหลักร้อยสามารถไปได้คือ1358จ้ะ1358ผู้ใดสงสัยยังก็ตามเบอร์โทรค่ะ0931414619เด้อค่ะ นี่ชุดปักหลัก10คลิปก้อนที่สาบนาลงค่ะปักหลัก10มี3กับ9แต่ว่าคลิปโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นอัดหนักๆก็คือ97เพิ่นตัดเป็นเลขเก่าเด้อค่ะ เอาพี่น้องมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นถ้าสงสัยหยังเนาะค่ะอยากถามเพิ่นโดยตรงก็ตามเบอร์โทรได้เลยจ้า093141414619จ้ะ เอาเห็นคลิปนี้เฮงปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คุณเงินไหลกองท้องไหลเข่าไปละจ้ะสวัสดีค่ะ